สวัสดีครับ จากบลจ.กรุงไทยนะครับ วันนี้เรามี สาม กองทุนมานำเสนอนะครับ ในช่วงลงทุนปลายปีนะครับ เพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันสำหรับกองที่สองนะครับ กองทุนเปิด KT-GESG-SSF นะครับ หรือกองทุนเปิด KTAM Global Sustainable Growth Equity ชนิดเพื่อการออมนะครับ สำหรับกองทุนนี้นะครับ เป็นกองทุน Feeder Fund ที่มีระดับความเสี่ยงเบอร์ หก นะครับ โดยกองทุนรวมหลักที่เราลงทุนนะครับ ก็จะลงทุนผ่านกองทุนของ Schroder นะครับ ที่ได้ Morningstar ห้า ดาวนะครับ ถ้าเรามาดูความน่าสนใจของกองทุนรวมหลักนะครับ ก็คือต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับ เน้นลงทุนในหุ้นนะครับ ทั่วโลกนะครับ ที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ จะมีการนำปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม รวมถึงการกำกับดูแลที่ดีนะครับ มาประกอบในการวิเคราะห์ในการลงทุนนะครับ การลงทุนนะครับ อาจเป็นการลงทุนแบบจะกระจุกตัวนะครับ เป็น high conviction นะครับ อาจจะมีการลงทุนอยู่ในหุ้นเนี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์การลงทุนแบบ bottom up นะครับ ซึ่งสามารถลงทุนได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ สำหรับกองทุนนี้นะครับ ถ้ามาดูปรัชญาการลงทุนนะครับของทาง Schroder เองเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความเชื่อว่ามีเพียงบริษัทที่มีเป้าหมายการดำเนินธุรกิจในระยะยาวนะครับ และให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder เนี่ยในทุกส่วนภาคเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่าอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ถ้าเรามาดูธีมการลงทุนนะครับว่าทำไมกองทุน KT-GESG-SSF เนี่ยถึงน่าสนใจนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทรนด์ของ อี เอส จี เนี่ยมันก็เริ่มให้มีเรียกว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับเราเน้นลงทุนนะครับในหุ้นที่มีคุณภาพสูงนะครับที่เติบโตอย่างยั่งยืนทั่วโลกนะครับ การลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นการบริหารเชิงรุกนะเพราะฉะนั้นอาจจะลงทุนแบบกระจุกตัวนะครับ มีหุ้นเพียง สามสิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับ ในการคัดเลือกลงทุนในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะเน้นนะครับปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม รวมถึงการกำกับดูแลที่ดีนะครับมาประกอบในการวิเคราะห์การลงทุนนะครับกองทุนรวมหลักนะครับได้ Morningstar ห้า ดาวนะก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าผลตอบแทนในอดีตเนี่ยก็เรียกว่าให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ โอเค ถ้าเรามาดูสัดส่วนการลงทุนนะครับ ล่าสุดณสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยก็มีการกระจายในเรียกว่าใน sector ต่างๆนะครับ แต่ว่าอาจจะเน้นลงทุนในหุ้นของกลุ่มของ ไอ ที นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นในกลุ่มของสถาบันการเงินนะครับ อีกประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่ากระจายไปใน sector ต่างๆนะครับ ถ้าเรามาดูหน้าหุ้นที่ลงทุนนะครับ ก็เป็นหุ้นที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะครับ Alphabet นะครับ หรือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อย่าง Schneider นะครับ โอเคสำหรับผลตอบแทนกองทุนนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ ก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นผลตอบแทนที่ในระดับที่มีความน่าสนใจลงทุนนะครับ ก็เป็นกองที่สองนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งกองนะครับสำหรับกองทุน KT-GESG-SSF นะครับ